คาน
วันนี้เรามาอยู่ที่นครนายกนะครับ
มันหาผ้ามาดิ
เคสนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าน้ำรั่วลงพื้นในครัวครับ
น่ามีเสียงค่ะ
โอ้น้ำขึ้นแล้วนุ่นโย
ใต้พื้นว่ะ
นู่นนะ
มึงฟัง
น้ำขึ้น
เออมึงฟังนี่มันโมันอยู่ใต้พื้นแหละ
โอ้น้ำขึ้นตามขอบเลย
ฟังในนี้
มาลองฟังเสียงเครื่องฟังเสียงดูครับ
โอ้นู่นนู่นออกนู่นแล้ว
มันรั่วใต้พื้นเนี่ย
นู่นนู่นมึงดูมันขึ้นจากพื้นน่ะน่ะ
เออ กูสีหูฟังด้วย
เครื่องฟังเสียงนะครับ เรามาลองเจาะกันดู
นี่มีวาล์วโน่นวาล์วนี่เยอะนะ
นี่นะครับจุดรั่วนะครับ
เนี่ยว่าว่ามันเน่า
นี่ครับ
เนี่ย กาวปูนซีเมนต์เอาใช้ได้เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเรามาซ่อมกันนะครับ